Hello everyone. Today, we are shopping two doors and Bondo <laughs> My husband is so shy with the card that I bring so loud I'm not shy สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาซื้อประตูแล้วก็บอ n d o I found some Bondo in epoxy countertop and it look really cool So, I would like to make countertop myself For my outdoor kitchen at the pavilion เราไปเห็นคลิปวิดีโอการทำอีพ็อกซี่เคาน์เตอร์ท็อปก็เลยอยากจะทำเคาน์เตอร์ท็อปด้วยตัวเองสำหรับครัวไทยที่สาลาดริมน้ำนะคะ So I have new project for my husband and I เลยชวนสามีทำเขาเห็นด้วยนะคะก็เลยมีโปรเจกต์ใหม่มาทำกันคะ่ะ At the beginning I would like to apply wood or solid wood to be countertop the then put epoxy on top so it would be very strong and pretty แรกเริ่มเลยเราอยากได้ไม้อัดหรือไม้หนาหนาก็ได้เอามาวางเป็นกระดานก่อนจากนั้นก็เทอีพ็อกซี่ด้านบนมันก็จะแข็งแรงแล้วก็สวยด้วย but my husband is kind of worried he afraid that it won't look even at every edge of each pieces I don't think it would be but whatever แต่เราหว, <'s> วัวว่ามันจะเป็นร่อง <same> ระหว่างรอยต่อของไม้แต่ละแผ่นเราไม่คิดว่ามันจะเป็นร่องนะคะ เพราะเวลาเทอี็อกซี่ลงไปมันก็จะเติมบริเวณที่เป็นรอยเป็นร่องต่างๆให้มันเต็มพอดีเสมอกันตัดรําคาญนะคะก็แล้วแต่ We have to cut and then reconnect in the size that we wanted. รอเอาประตูมาตัดแล้วก็เอามาต่อเชื่อมใหม่ตามขนาดที่เราต้องการ We use wooden stick, put glue on them and then stick with the doors and screw again. ไรอันใช้กาวในการทาไม,มา้แล้วก็แปะก,กับประตูนะคะแล้วก็สกรูยิงเข้าไปอีกรอบหนึ่ง He afraid that it won't be strong enough so l e t h i m be เขากลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงพอก็เลยปล่อยไปค่ะ He also want all the edge of the table to be curved a little bit ไรอันก็อยางอยากได้ขอบโต๊ะให้มันเป็นมนๆนะคะ So he w o r k o n it a little bit too ก็เลยมาจัดขอบใหม่ซะเลย I let him do what he want but I still believe that plywood and solid wood is way stronger เราก็ยังคิดว่าการที่เราจะใช้ plywood หรือว่าไม้มันน่าจะแข็งแรงกว่า Then sand the side down make it smooth แล้วก็มาขัดด้วยกระดาษทรายเพื่อความเนียนเรียบ So oxy เราจะใช้พลาสติกในการรองพื้นก่อนนะคะอีพ็อกซี่มันเหนียวมากมันจะได้ไม่ติดก,กับพื้นน Bondo is a brand of body filler. You use it to do work on cars, like when they have dents in it, you put it in there, hmm. and then you sand it out. So we're going to use it on the seam here. Only that area? Yeah. To so fix the crack. Yeah. Oh, okay. Prepare, fill, paint, finish. Yeah. Okay. How much do I mix? Apply a very thin layer of Bondo. Oh, what a good English. Yeah. เริ่จาบอด Body ลเลอร์มาทาบริเวณที่เป็นรอยต่อนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มองเห็นรอยต่อแต่เราคิดว่ามันไม่จำเป็นนะคะทุกคนการผสม Body f i l ลเลก็จะเทลงไปแล้วก็ใส่ตัวฮาร์ดเนอประมาณ3นิ้วด้วยกันนั้นก็ทำการผสมคนให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนที่จะเอาไปทาบริเวณที่ต้องการที่จะปะนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นช่างรถนะคะเอามาใช้ในการปะบริเวณที่เป็นรอยแตกของกระโปรงรถหรือเสื้อคลุมเพื่อลบรอยแตกไม่ว่าจะขับไปชนต้นไม้หรือว่าชนสัตว์ต่างๆปะเสร็จก็ขัดกระดาษทรายออกไม่ให้มีรอยเหลือมนะคะแล้วก็พ่นสีใหม่ก็จะได้กระโปรงอันเดิมแต่ไม่มีรอยแตกแล้วนั่นเองคะ่ะ Apply bondo at the area that we connect them together make them like one piece and never connecting before It need to dry out before send it down. That's a whole lot of mango, huh? overnight Villa เ,เราโยนทเ้งก็ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะคะวันต่อมาเราก็มาขัดออกค่ะชิ้นเล็กๆนี่แ d f ซ e l like น n e p i e ้ e ขัดลงให้เรียบให้นเนียนให้รู้สึกว่าเป็นไม้เนื้อเดียวกันไปเลย ดึง all the dust out จากนั้นเราก็ปัดฝุ่นออกให้หมด then tape at the edge around the table จากนั้นก็แปะเทปรอบๆโต๊ะไปเลย we do two layers of tape เราแปะกันสองชั้นไปเลยค่ะ then make sure the tape is stick with the table press them all around down แปะเทปให้ใหกับโต๊ะเสี่เลยตไปหถึงสเซนติเมตร This is our main material that we are using today There are colors, cups, resin, hardner, wood stick, can and spinner Don't forget the glove และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีแก้วสีไม้สำหรับคน Resin, Hardner, Spinner ระป๋องแล้วก็ทงมือคะ่ะ We are going to mix resin and hardner first เราจะผสมตัว resin กับ hardner ก่อน The ratio of resin and hardener is 50%. อัตราในการผสมเรซิ n กับฮาร์เ n อรหนึ่งต่อหนึ่ง This is mixing with spinner is three times faster than mixing with the stick and hands. So we are going to follow them. เขาบอกว่าการที่เราใช้เครื่องปั่นจะเร็วกว่าการใช้ไม้คนทั่วไปถึง3เท่า After done mixing the resin and hardener, then use them to mix with colors. We mix one color at a time. หลังจากผสมเรซินกับฮาร์เนอร์เสร็จแล้วก็แยกออกมาผสมสีค่ะผสมอีพ็อกซี่กับสีทีละสี The good thing about epoxy countertop you can do any color you like. ข้อดีของการทำตัวอีพ็อกซี่ก็คือสามารถที่จะทำสีอะไรก็ได้ที่เราชอบ Nice. Do is what? That, is that about what you put in here? More than that. Silver? Mm. So we're we not gonna use it? We will try to go go on top. So you can do that. This way. Mm -hmm. This white? Hmm. There's not as much of this white, I guess. This one. The black, the gray. Gray. This a little bit of black, a little bit of gray. Grey. Circle? Black or like circle? This or out the box, yeah. Mm -hmm. This one? What do you want? Like whatever. square mm -hmm. Which one? White? white because we want white <Yep. S 1> to be base Ryan wanted to be like real stone color so he wanted to be layers so we put each color as layer on top of each other to the same bucket before we pour Ryan อยากให้สีทุกสีมันเบลนเข้ากันดีๆนะคะก็เลยเอามาเทใส่บั克เก็ตเดียวกันทำเป็นชั้นๆ ก่อนที่จะเทลงไปที่โต๊ะค่ะ It doesn't need to do the same as he does. I think to put one color at a time right to the table it will look better. But he disagree. He want to pour in the same bucket. เราคิดว่าการที่เราเทสีทีละสีลงในโ <Super S 1> ต๊ะเลยนะคะมันจะจัดการสีได้ดีกว่ามันจะสวยกว่าแต่ไรอันต้องการที่จะให้สีมันกลมกลืนกันเหมือนหินจริงๆเขาก็เลยไม่ยอม ก็เลยผสมกันลงไปในพัคเก็เดียวกันแล้วก็ออกมาเทแบบนี้ค่ะ This project cost us 120 d o l l a r s for epoxy set, 114 f o r t w o doors, and 42 dollars for bondo. So total is 276 u s dollar. You c a n just say it 300ต้นทุนในการทำเคาน์เตอร์ท็อปของเรานะคะอีพ็อกซี่เซตก็120เหรียญ ประตู2องบานบานละ57เหรียญบอนโด42เหรียญกระดาษสายแม่นับนะคะเป็นของเหลือใช้จากการทำบ้านรวมแล้วก็276เหรียญ now I add some color ตอนนี้เราก็กำลังทำลายนะคะเพิ่มสีทองเข้าไป you can turn the color from l i k e f and right to quite full not who yet full yet o u r n o turning it top one I have off b r i a n is s work on epoxy Some area wasn't filled. b r i a n a p l พลาสติกมาเคลอีพ็ซี่ใส่บริเวณที่ยังไม่ไหลไปเขียยบไปให้ทั่วไม่ให้มีช่องว่าง The tape was b roke some area so i grab b e d the epoxy that falling down put it back to the table epoxy มีความร้อนก็ทำให้เทปบางจุดนะคะหลุดออกมาเราก็ไปช้อนเอาอีพ็อกซี่แล้วก็เทวางขึ้นไปบนโต๊ะเหมือนเดิมเติมบริเวณที่ยังไม่เต็ม r ล้ n ก็เอ heat gun and blow the color make them look nice also blow the area that have bubble r ล้วก็เปินความร้อนมาเป่าสีนะคะจะได้กระจายตัวได้สวยขึ้นแล้วก็เป่าบริเวณที่มีฟองอากาศ ของอากาศก็จะหายไปค่ะ hair dryer also be able to use with this stuff ถ้าไม่มีปืนความร้อนก็ใช้ดราเป่าปผมก็ได้ค่ะ Do you think it's it hard to have uh set, we're gonna pull it to the tape off or something like that? Right? Still not set satin right, eh? No. Yeah. Well when the kind of seat look then wait until it set แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักให้มันแข็งตัวหน่อย Then you can peel the tape off. จากนั้นก็แกะเทปออก Epoxy will fall along the side, but not too much. อีพ็อกซี่บนโต๊ะก็จะไหลลงไปตามขอบโต๊ะนะคะแต่ว่าจะลงไม่เยอะเพราะว่ามันเหนอดแล้ว then sweep along the edge of the table with your hands จากนั้นก็ใช้มือปาดไปตามขอบโต๊ะทาอีพ็อกซี่ไปให้ทั่วได้เลย then leave it alone it may need one day or two days to dry depends which brand are you using or how you mix it จากนั้นก็ทิ้งไว้แห้งนะคะอาจจะใช้เวลา1ห,หรือ2วันขึ้นอยู่กับว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ของยี่ห้ออะไร mm hmm. และวิธีการผสมของแต่ละคนด้วยค่ะ mm hmm. and this is the finished look และนี่ก็คือหน้าตาตอนทำเสร็จแล้ว I do love my DIY c o l n t e t o p a lot นอกจากจะได้สีสวยถูกใจแล้วยังรู้สึกประทับใจที่ได้ทำเองกับมือด้วยค่ะ